สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ You Need to Know เรื่องควรรู้ก่อนเริ่มลงทุนประจำวันที่ สิบสี่ ตุลาคม พบกับผมณัฐวัชระเมธีวรนันท์จากทีมกรุ๊ปการลงทุนบลจ.อีสท์สปริงประเทศไทย ก็อัปเดตข่าวนะครับช่วงต้นสัปดาห์กันนะครับสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ ตอนแรกเนี่ยนะฮะดูเหมือนจะเป็นสัปดาห์ที่เงียบๆนะครับตลาดก็เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบครับก็ไม่ได้มีปัจจัยใหม่อะไรมากมายนะครับจนกระทั่งวันศุกร์ครับผมก็เริ่มมีนะครับผมเรียกว่าดราม่าก็ได้นะครับระหว่างในส่วนของประธานาธิบดีทรัมป์นะครับกับคุณสีจิ้นผิงของประเทศจีนนะครับก็มีความขัดแย้งเกิดขึ้นครับกับเรื่องของประเด็นการค้านะฮะก็เลยทำให้ในส่วนของตลาดหุ้นเนี่ยนะครับก็ปรับตัวติดลบลงไปนะครับจริงๆอ่ะไซด์เวย์ทั้งสัปดาห์เลยครับวันศุกร์วันเดียวครับติดลบแบบสนั่นเลยฮะแล้วก็เลยทำให้ตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยนะครับดูเหมือนว่าจะดูติดลบเยอะหน่อยนะครับสำหรับในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็หุ้นทั่วโลกครับโดยรวมก็ปิดปรับตัวติดลบลงไปนะครับผมอย่างน้อยๆประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็นำมาโดยคู่ปรับกันนะครับที่เกิดปัญหานี่แหละนะไม่ว่าจะเป็นอย่างในฝั่งของสหรัฐนะครับแล้วก็ตัวของหุ้นจีนเองนะครับนะที่หุ้นอื่นๆครับของทั่วโลกก็ ติดลบๆนะครับผมโดนแรงกดดันเป็นส่วนใหญ่นะครับก็จะมี ข้อยกเว้นนะครับผมกับในฝั่งของเวียดนามแล้วก็ตัวของญี่ปุ่นครับที่ปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างจะแรงนะฮะแล้วก็ไม่สนใจเลยครับว่าทางสหรัฐหรือว่าจีนเนี่ยฮะเขาจะทะเลาะกันยังไงนะครับก็ทั้งสองประเทศก็มีข่าวดีส่วนตัวนะครับของญี่ปุ่นเนี่ยก็จะได้ในส่วนของนายกคนใหม่นะครับแล้วก็ตัวของเวียดนามเนี่ยนะครับก็ได้รับนะการปรับนะฮะเข้าสู่ตัวของดัชนี Emerging นะครับโดยจะเป็นดัชนีในกลุ่มของฟุตซี่เนี่ยนะครับอย่างเป็นทางการเรียบร้อยก็ทำให้ตลาดหุ้นสองประเทศเนี่ยนะครับก็ มีปัจจัยบวกที่ทำให้ตลาดหุ้นปรับตัวขึ้นได้นะครับ ก็มาดูตัวเลขเศรษฐกิจนะครับที่ประกาศออกมาในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็หลักๆนะฮะก็จะเป็นของเวียดนามครับที่ประกาศออกมาเยอะหน่อยนะครับก็จะมีทั้งเงินเฟ้อค้าปลีกนะครับแล้วก็ตัว จี ดี พี นะครับไฮไลท์สำคัญก็จะเป็น จี ดี พี ครับของเวียดนามที่ออกมาถึง แปดจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเป็น จี ดี พี ประจำไตรมาสที่สามนะครับก็โต มหาศาลมากครับถึงแม้ว่าจะนับว่าโอเคปีที่แล้วอาจจะฐานต่ำโตไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่ากลับมาโตที่ แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับก็ถือว่าเติบโตได้ได้ได้ค่อนข้างจะดีนะครับแต่อาจจะดอกจันไว้นิดนึงครับว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันมาจากการที่ ไปเร่งส่งออกนะครับก่อนที่จะโดนภาษีทรัมป์นะครับที่โดนหนักๆนะฮะในในรอบประกาศ Official นะครับของเดือนสิงหาคมนะฮะเพราะฉะนั้นแล้ว จี ดี พี ไตรมาสสี่อาจจะกระทบนะฮะอาจจะได้น้อยกว่าที่คาดนะครับก็จะมีบวกลบกันในช่วงไตรมาสสามและก็ไตรมาสที่สี่นะครับมีเงินเฟ้อไทยครับประกาศออกมาก็ยังคงนะครับอยู่ที่แดนเงินฝืดนะครับเดือนกันยายนเงินเฟ้อไทยก็ออกมาที่ลบ ศูนย์จุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ยังเป็นเงินเฟ้ออยู่นะครับผมแล้วก็ตามมาด้วยตัวของดอกเบี้ยนะครับก็มีการประชุมกนง.ครับดอกเบี้ยไทยนะในวันพุธนะครับก็ กลายเป็นว่านะครับ เอ่อ กนง.นะครับ ซึ่งเราเปลี่ยนผู้ว่าแล้วนะนะ ผู้ว่าแบงก์ชาติเราเป็นคนใหม่แล้วนะครับ กับตัดสินใจคงดอกเบี้ยนะครับผม ก็ ก็ค่อนข้างจะพลิกล็อกครับ กับที่ตลาดคาดกันไว้นะฮะ ก็สลับกันนะ คือการประชุมรอบที่แล้วเนี่ยนะครับ เป็นผู้ว่าคนเก่ารอบสุดท้าย คนก็คิดว่า เอ้ย ผู้ว่าคนเก่าเขาไม่ค่อยสนับสนุนการลดดอกเบี้ย เขาอยากให้ เอ่อ นโยบายการเงินนะมันมีเสถียรภาพ อ่า แต่กลายเป็นว่าครั้งสุดท้ายเขาทิ้งทวนลดดอกเบี้ย พอมาเป็นคนใหม่ครับ ซึ่งก็มีสายสัมพันธ์นะครับทางกับนักการเมืองนะฮะ คนก็อาจจะมองว่า โอเค คนนี้เขาอาจจะช่วยช่วยกัน แล้วก็ เอ่อ ลด เอ่อ ชอบนะครับในการลดดอกเบี้ยหน่อยนะครับ แต่ปรากฏว่าพอเข้ารับตำแหน่งจริงปั๊บ มีการเปลี่ยนนายกเปลี่ยนพรรคกัน ก็เขาก็ตัดสินใจที่จะคงดอกเบี้ยไว้ก่อนนะครับ ก็เป็นภาพที่ทำให้ตลาดหุ้นไทยเราก็อาจจะมึนๆงงๆนิดนึงครับ แล้วก็ เอ่อ เป็น เซนติเมนต์ ที่อาจจะทำให้ตลาดแบบ อ่ะ ถ้างั้นดอกเบี้ยจะไม่ลดหรือเปล่า เพราะนั้นก็ต้องไปพึ่งพากับ เอ่อ รัฐบาลใหม่นะครับ ก็ไม่รู้แล้วว่าตัวของนโยบายรัฐบาลใหม่มันจะ ซึ่งมีระยะเวลาอยู่แค่ สี่ เดือนเนี่ยนะครับ มันจะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากน้อยเพียงใดนะครับ เอ่อ นอกจากนั้นครับก็จะมีอย่างตัวของ Minute นะครับ ผมรายงานการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ของในฝั่งของสหรัฐนะครับ ที่ประชุมกันไปเดือนที่แล้วนะครับ ก็รายงานออกมาเนี่ยนะครับ ก็ค่อนข้างจะมีทั้งบวกทั้งลบนะครับ มันเป็นรอบการประชุมที่ทาง เอฟ โอ เอ็ม ซี เนี่ยเขาคง เอ่อ เขาลดดอกเบี้ย แต่ว่าคือใน ในตัวของรายงานเนี่ยเหมือนคณะกรรมการก็ไม่ได้พูดไปในเชิงที่ว่าจะลดแล้วลดต่อนะครับ ก็ยังมีความกังวลว่าโอเค เอ่อ ตัวเลขแรงงานก็ไม่ค่อยดีนะนะครับ แต่ว่า เออ ก็มันก็ยัง มันก็เหมาะสมแล้วนะนะครับ สำหรับการลดดอกเบี้ยครั้งนี้นะฮะ ครั้งต่อไปเนี่ยอาจจะรอ รอหน่อยดีกว่าอะไรแบบนั้น ก็จะมีการพูดคุยกันในลักษณะที่ไม่ได้ เอ่อ เราเรียกว่าไม่ได้โดชมาก คือไม่ได้ อยากจะลดดอกเบี้ยเร็วๆอะไรขนาดนั้นนะครับ นี่ก็จะเป็นภาพตัวเลขเศรษฐกิจหลักที่ประกาศออกมาในสัปดาห์ที่ผ่านมา อ่ะนะครับ มาดูไฮไลท์กันนะครับผมเริ่มกันด้วยตัวของตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งปรับตัวบวกนะ ส่วนทางตลาดหุ้นโลกมาได้นะครับ หลักๆก็นะฮะ มีการคือญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีการเลือก หัวหน้าพรรคนะ แอล ดี พี ซึ่งเป็นพรรครัฐบาลเนี่ยแหละนะครับผมคนใหม่ขึ้นมานะครับ เนื่องจากคนเก่าคุณอิชิบะเนี่ยลาออกนะครับ ซึ่งก็พอเลือกตั้งหัวหน้าพรรคปั๊บ หัวหน้าพรรคนี่แหละนะครับ ก็มีโอกาสสูงครับที่จะนะฮะถูกวางไปเป็นตำแหน่งนายกนะ ก็ ก็แน่นอนนะ ไม่งั้น ไม่งั้นก็คือเป็นหัวหน้าแล้ว ไม่งั้นต้องเลือกคนใหม่มาก็จะแปลกๆนิดนึงนะครับ ก็ปรากฏว่ามีการเลือก หัวหน้าพรรคคนใหม่นะครับ ได้เป็น หัว เป็นผู้หญิงนะครับ แล้วก็ เอ่อ ชื่อคุณ ทาไคชินะครับ ซึ่งถ้าเขาได้เป็นนายกนะครับ ผมก็จะเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของญี่ปุ่นนะครับ โดยที่โพลเนี่ยก็ค่อนข้างจะพลิกเหมือนกันนะครับ ก็คือตอนแรกเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นอีกท่านหนึ่งนะครับ เป็นคุณโคซุมินะครับ ถ้าเป็นคุณโคซุมิเนี่ยจะเป็น นายกที่หนุ่มที่สุดนะถ้าเกิดคุณทาคาชิเนี่ยที่ที่ได้รับการเลือกเนี่ยจะเป็นนายกญี่ปุ่นหญิงคนแรกตอนแรกคุณโคซุมิก็นำมาก่อนแล้วก็มาเบียดกันตอนท้ายๆครับคะแนนโพลอยู่ดีแซงเฉยเลยนะครับก็เป็นทางคุณทาคาชินะครับที่นะครับก็คือจริงๆอ่ะโพลตอนแรกเนี่ยเขาไปถามพวกอาจจะเป็นนักการเมืองอะไรพวกนี้ senior ในพรรคแล้วเขาก็ชอบคุณโคซุมิแต่สุดท้ายแล้วคือคุณทาคาชิเนี่ยจะเป็นสายที่แบบ growth จ๋าๆฮะคือจะกระตุ้นเศรษฐกิจจะไม่ไม่เอาอะไรทั้งนั้นจะกระตุ้นอย่างเดียวนะครับก็ไปมาๆคนในพรรคเนี่ยก็สนับสนุนไปในทางนี้เพราะน่าจะเรียกเสียงจากประชาชนได้ได้ดีกว่านั่นเองก็เป็นเหมือนกับเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนทิศทางนโยบายการเงินไปเลยก็เลยทำให้นะครับก็สุดท้ายแล้วก็เข้าวินนะครับก็เนี่ยเกิดถ้ามาดูนะครับผมตัวแผนผังอันนี้จะเป็นแผนผังนโยบายนะครับของนักการเมืองแต่ละคนนะครับก็เอ่อสำหรับคุณอิชิบะนะครับก็อยู่ประมาณซ้ายๆนะฮะคุณโคซุมินะครับก็อยู่ซ้ายบนนะครับทั้งสองฝั่งเนี่ยนะครับเดี๋ยวอธิบายกราฟนี้ก่อนนะครับซ้ายขวาคืออะไรนะครับซ้ายเนี่ยนะครับคือเอ่อไม่นิยมกระตุ้นเศรษฐกิจเยอะอ่ะคือเน้นเสถียรภาพหน่อยใช้คุมหนี้คุมสินอะไรประมาณนั้นส่วนขวาสุดนี่คือทรัมป์เลยนะฮะคือ growth เต็มที่นะครับเอาเต็มที่นะครับเอาเอ่อในลักษณะที่กระตุ้นเศรษฐกิจไว้ก่อนก่อนหนี้ก่อนสินช่างมันนะครับไม่กลัวนะก็จะเป็นสไตล์แบบทรัมป์ทรัมป์หน่อยด้านขวานะครับส่วนบนล่างเนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะของการเอ่อเรื่องของการควบคุมนะครับตัวของรัฐบาลว่ารัฐบาลเนี่ยนะครับเขามีการควบคุมเยอะน้อยแค่ไหนหรือปล่อยให้เอกชนเนี่ยลุยนะครับผมก็ถ้าเป็นข้างบนเนี่ยคือปล่อยเอกชนเลยนะโปรเอกชนเอาทุนนิยมเข้ามานะครับแล้วข้างล่างก็จะเป็นลักษณะที่เป็นแบบรัฐบาลคุมเยอะนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆถ้าเป็นทรัมป์เนี่ยจะต้องอยู่ขวาบน นะคือรัฐบาลก็กระตุ้นอย่างเดียวหนี้สินก่อเต็มที่แล้วก็ปล่อยเอกชนไปเลยนะครับไม่ไม่ค่อยจะคุมในเรื่องของกฎเกณฑ์นะครับคุณทาคาชิก็จะเป็นประมาณขวาล่างนะครับซึ่งก็จะเป็นแบบกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับแต่รัฐบาลเป็นใหญ่นะรัฐบาลจะควบคุมเยอะกฎระเบียบจะแน่นหน่อยนะครับเพราะนั้นมันจะเป็นอะไรที่ เอ่อคือก็จะกระตุ้นเศรษฐกิจให้เศรษฐกิจมันโตแหละแต่ว่าในแง่ของเรื่องโครงสร้างนะครับโครงสร้างพื้นฐานในแง่โครงสร้างธุรกิจเนี่ยก็อาจจะโดนควบคุมเยอะหน่อยก็จะเป็นสไตล์ของทาคาชิซึ่งระยะสั้นเนี่ยได้แน่นอนนะครับเพราะว่ากระตุ้นเศรษฐกิจนะครับแต่ระยะยาวก็ต้องมาดูกันครับว่ารัฐบาลจะคุมเข้มเกินไปหรือเปล่านะคือคุมเข้มก็ดีครับก็ทำให้เศรษฐกิจมันมีเสถียรภาพฟองสบู่เกิดยากแต่ถ้าเข้มมากเกินไปเศรษฐกิจมันก็อาจจะไม่โตนะครับนี่จะเป็นสไตล์ของทาคาชิที่ออกมาแต่ที่แน่ๆคือระยะสั้นนะฮะก็น่าจะทำให้เป็น sentiment เชิงบวกกับตลาดหุ้นครับเพราะว่าดอกเบี้ยไม่ชอบลดนะฮะก่อนหนี้ไปก่อนนะกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรแบบนี้ก็ตลาดหุ้นชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะฮะแล้วก็อาจจะทำให้ บี โอ เจ ซึ่งปัจจุบันเขาอยากจะขึ้นดอกเบี้ยครับก็ทำให้ บี โอ เจ อาจจะทำงานได้ บี โอ เจ อาจจะปรับขึ้นดอกเบี้ยน้อยลงหน่อยนะเพราะว่าเรามีนายกที่เขาไม่ค่อยชอบ ซึ่งมันก็ต้องทำงานร่วมกันนะครับระหว่างทาง บี โอ เจ ธนาคารกลางกับทาง รัฐบาลนะครับก็น่าจะเป็น sentiment เชิงบวกระยะสั้นครับกับในฝั่งของตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะครับซึ่งถ้าถามในมออีสปริงเราเราก็ระยะสั้นมันก็อาจจะโอเคครับก็อาจจะมีน้ำหนักในตลาดหุ้นญี่ปุ่นได้เพราะว่าไอ้สิ่งที่เรากังวลอย่างเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยขึ้นดอกเบี้ยแล้วอ่ะเดี๋ยวเงินเยนแข็งแข็งปั๊บหุ้นส่งออกไม่ดีอะไรพวกนี้พวกนี้ก็มันจะถูกลดความเสี่ยงลงไปเพราะนายกคนใหม่มันมาในในลักษณะของนโยบายที่มันไปในทางตรงข้ามแต่ระยะยาวเราก็เดาอยู่ดีครับว่าถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้กระตุ้นแบบนี้หนี้ต่อ จี ดี พี ก็เยอะที่สุดในโลกนะครับเป็นสไตล์แบบนี้แล้วดอกเบี้ยก็ไม่ขึ้นอีกแล้วเงินเฟ้อจะพุ่งไหมสุดท้ายจะต้องมาทำแบบสหรัฐหรือเปล่าก็คือขึ้นดอกเบี้ยไปที่ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคือถ้ามันขึ้นขนาดนั้นเนี่ยคือเศรษฐกิจสหรัฐเขาเขาเก่งนะเขามีเทคเขามีการเติบโตนะฮะมันมันพอยืนได้ นะณณวันนี้นะนะแต่ญี่ปุ่นเนี่ยมันมันไม่ไม่ได้มีอะไรแบบนั้นมันก็ค่อนข้างจะน่ากังวลในระยะยาวนะก็อาจจะเป็นคำแนะของเราครับว่าระยะสั้นอาจจะมีน้ำหนักได้ครับแต่ระยะกลางถึงเราก็ยังคงต้องติดตามนะครับนายกคนใหม่ต่อไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับก็มาดูในฝั่งของเวียดนามกันนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตลาดที่ปรับตัวขึ้นค่อนข้างจะดีนะฮะก็หลังจากที่มีตัวของการประกาศของทาง ฟุตซี่ รัสเซล นะครับก็ ฟุตซี่ รัสเซล เนี่ยนะครับเขาก็เป็นหนึ่งในสองเจ้าที่ทำดัชนีนะฮะก็ดังๆก็จะมี ฟุตซี่ แล้วก็มีตัวของ เอ็ม เอส ซี ไอ นะครับซึ่งคนทำดัชนีเนี่ยนะฮะเขาก็จะเป็นคนที่คอยประกาศครับว่าประเทศไหนจะอยู่ในดัชนีไหนบ้างนะครับเพราะนั้นล่าสุดในสัปดาห์ที่ผ่านมาฟุตซี่เขาประกาศว่าเขาจะยกนะฮะเวียดนามเนี่ยนะครับจากประเทศที่เรียกว่า Frontier เข้าไปสู่ประเทศที่เรียกว่า Emerging Market นะครับมันก็จะทำให้ดัชนีต่างๆเนี่ยนะครับต้องรวมเวียดนามเข้าไปในดัชนีเพราะนั้นแล้วนะไม่ว่าจะเป็นกองทุนแบบ Passive Fund นะครับที่เขาต้องตามดัชนีก็ต้องใส่เวียดนามเข้าไปหรือกองทุนที่เป็น Active นะครับ เขาก็อาจจะต้องมีเวียดนามเพราะว่าดัชนีที่เขาใช้เป็น benchmark ใช้เป็นดัชนีชี้วัด ผลการดำเนินงานมันมีเวียดนามก็ว่าจะต้องใส่ไปบ้างแล้วอาจจะต้องวิเคราะห์ครับว่าเฮ้ยเวียดนามดีก็ต้องให้น้ำหนักเพิ่มนะเวียดนามไม่ดีให้น้ำหนักน้อยแต่อย่างน้อยต้องมีไว้ในพอร์ตครับเพราะว่ามันจำเป็นส่วนหนึ่งของน้ำหนักในดัชนีนะครับเพราะนั้นแล้วพอประกาศแบบนี้ปั๊บก็เลยเป็นปัจจัยบวกในระยะยาวนะครับให้กับหุ้นเวียดนามนะครับอย่างไรก็ตามครับก็เอ่อสิ่งที่อาจจะต้องดอกจันไว้จะมีอยู่สองเรื่องครับก็หนึ่งก็คือนะครับ เอ่อตัวของตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยนะครับที่ฟุตซี่เขาประกาศเนี่ยนะครับมันจะ effective จริงๆอ่ะคือหนึ่งปีข้างหน้าคือประกาศ ตุลาปีนี้แต่ว่า effective จริงๆเป็นตุลาปีหน้าเพราะนั้นเงินที่มันจะเข้าจริงๆอ่ะมันก็อาจจะไปใกล้ๆปีหน้าเพราะนั้นช่วงนี้มันจะเป็นช่วงระหว่างรอนะเพราะนั้นถ้าหุ้นเวียดนามขึ้นช่วงนี้มันก็จะเป็นแรงเก็งกำไรแล้วแหละเงินที่มันจะเข้าจริงๆอ่ะมันจะมาปีหน้าแต่ก็จะเป็นผลบวกระยะยาวนะครับอย่างที่สองก็คืออันนี้แค่ฟุตซี่ครับฟุตซี่เนี่ยไม่ฮิตเท่าอีกอีกค่ายหนึ่งคือ เอ็ม เอส ซี ไอ ถ้า เอ็ม เอส ซี ไอ เนี่ยมหาศาลนะครับฟุตซี่เนี่ยเงินเนี่ยนะครับเอ่ออาจจะมีเข้ามานะครับที่ประมาณประมาณกันไว้ประมาณเจ็ด ห้าถึงเจ็ดพันล้านดอลลาร์ซึ่งไม่ได้เยอะมากครับแต่ว่าถ้าเป็น เอ็ม เอส ซี ไอ อ่ะเราพูดกันเป็นหลักหมื่นนะครับเพราะนั้นก็เป็นออเดิร์ฟครับว่าถ้าฟุตซี่ให้เข้าแล้ว เอ็ม เอส ซี ไอ อาจจะต้องหันมาดูว่าเอ๊ะฟุตซี่ก็เข้า เอ็ม เอส ซี ไอ เข้าดีไหมอะไรแบบนี้ก็จะเป็นภาพที่มันระยะยาวเพราะ เอ็ม เอส ซี ไอ ครับมันมันไม่ใช่ วันนี้พรุ่งนี้ครับ เอ็ม เอส ซี ไอ อ่ะกว่าจะคิดกว่าจะเข้า watch list กว่าจะตัดสินใจมีน้อยๆสองปีนะครับเพราะฉะนั้นอย่างน้อยๆก็เป็นภาพที่ดีเป็น step แรกๆนะครับของตลาดหุ้นเวียดนามนะครับแล้วประเด็นก็คือมันไม่ใช่ว่าเขาแค่เอาเข้าเฉยๆนะกว่ากว่าที่เวียดนามจะเอาเข้ามาได้เนี่ยเขาอยากจะเข้ามา สี่ห้า ปีแล้วครับ แล้วเขาก็พัฒนาระบบพวกระบบหลังบ้านการชำระราคาจ่ายตังกันระบบคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้ทุกอย่างมันดีขึ้นเรื่อยจนกระทั่งสัปดาห์ที่ผ่านมาฟุตซี่บอกโอเคพอแล้วนะครับดีมากพอที่จะเข้าเป็นลักษณะของ emerging นะครับเพราะฉะนั้นก็น่าสนใจครับที่ว่าเอ่อมันจะเป็นปัจจัยที่มันบวกกับตลาดหุ้นเวียดนามในระยะยาวนะครับส่วนระยะสั้นก็แน่นอน sentiment น่ะได้นะครับผมแล้วก็ที่เหลือก็ต้องดูที่เศรษฐกิจด้วยถ้าเศรษฐกิจมันดีครับมันก็ทุกอย่างมันก็ไปกันต่ออาดัชนีเข้าไป นะครับดอกจันที่สามครับไม่ใช่ว่าเข้าแล้วเข้าเลยนะนะครับมันก็มีบางประเทศเหมือนกันครับแต่น้อยนะนะเข้าแล้วแล้วประเทศแย่แย่แล้วถอยหลังกลับแล้วถูกเอาออกก็มีนะแต่น้อยมากครับ ประเทศอย่างที่เข้ามาแล้วแล้วเข้าอยู่ยาวๆอยู่ทุกวันนี้ก็แบบจีนเกาหลีใต้อินเดียอะไรพวกนี้นะครับไทยเราอะไรพวกนี้ก็เข้าแล้วแล้วก็ก็ก็ไม่ได้ออกถึงแม้เศรษฐกิจจะไม่โตแต่มันไม่ได้เกี่ยวครับมันอยู่ที่ตัวของระบบถ้าระบบมันโอเคนะฮะมันก็มันก็ยังยังอยู่นะครับก็ยกตัวอย่างประเทศที่เข้าแล้วออกไปแล้วก็ยังมีแบบปากีสถานอะไรแบบนี้ซึ่งก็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 คง ก็คงต้องติดตามกันในระยะยาวครับแต่ว่าดูดูแล้วเวียดนามก็น่าจะมีการเติบโตที่ที่ดีกว่านั้นนะครับก็หลังจากนี้ next step นะครับก็ เวียดนามก็คงไม่ได้อยู่อยู่แค่นี้ครับแต่ว่าเขาจะมีการ มี roadmap นะครับผมห้าด้านในระยะยาวที่จะพัฒนาต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎหมายเรื่องของระบบนะครับผมเรื่องของการเพิ่มการ ควบคุมกลไกการซื้อขายพวกนี้ให้มันแบบมันมันคล่องมากขึ้นหรือว่าจะมีพวกแบบ derivative อะไรพวกนี้นะครับให้มันดีได้มากกว่านี้นะครับแล้วถ้ามันดีมากกว่านี้ครับสุดท้ายแล้วมันจะเป็น roadmap ที่นำไปสู่การทำเอ่อ เอ็ม เอส ซี ไอ นะฮะที่จะเข้าไปสู่ดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ นะครับซึ่งอันนั้นน่ะเงินน่ะเป็นหมื่นๆล้านนะครับเพราะนั้นแล้วอันนั้นน่ะมันจะเป็นมันจะเป็นโฟลว์ที่ใหญ่มากๆนะครับก็แผนเขาอาจจะเป็นปีสองพันสามสิบนะอีกสี่ปีข้างหน้านะครับก็จะเป็นแผนที่ระยะยาวขึ้นมาหน่อยนะครับเพราะนั้นก็น่าสนใจครับสำหรับตัวตลาดหุ้นเวียดนามถามว่าเรามองยังไงก็ภาพนี้มันเป็นภาพที่ดีในระยะยาวนะครับเพราะนั้นถ้าเกิดเป็นเป็นพอร์ตการลงทุนระยะยาวเนี่ยนะครับก็มีเวียดนามติดไว้นะนะครับก็ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับ พี วี ดี นะครับก็ได้เลยนะครับหรือจะลงทุนส่วนตัวแล้วถ้าลงทุนได้ระยะยาวเนี่ยเราเราแนะนำนะครับเวียดนามก็มันมันมี roadmap ที่น่าสนใจกว่านะครับแล้วก็มันโตได้ทั้งตลาดหุ้นเข้าดัชนี flow ต่างชาติเข้ามากองทุนเข้ามาลงทุนแล้วก็โตทั้งตัวเศรษฐกิจเองนะครับที่มีอุตสาหกรรมที่มันเติบโตเยอะๆนะครับมีการเข้าไปตั้งโรงงโรงงานอะไรพวกนี้ก็น่าสนใจนะครับส่วนระยะสั้นเนี่ยก็แน่นอนครับอย่างที่เล่าไปว่าพวกนี้มันเป็น sentiment เนาะระยะยาวระยะสั้นมันได้ sentiment นะครับแต่ก็อาจจะมีขึ้นมีลงนะครับก็ถ้าในระยะสั้นเราก็ยังแนะนำว่าค่อยๆนะไม่ต้องรีบค่อยๆหาจังหวะครับเดี๋ยวมีปรับตัวย่อตัวลงมาก็ค่อยๆสะสมก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวของตลาดหุ้นเวียดนาม โอเคครับสุดท้ายนะฮะก็มาเล่านะฮะเรื่องที่ทำให้ตลาดหุ้นติดลบกันในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็จะมีประเด็นของสหรัฐจีนนะครับก็ทะเลาะกันนะครับคือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันเริ่มมาจากที่พี่จีนนะครับประมาณวันพุธพฤหัสครับก็เขาก็ออกมาพูดประมาณว่าสหรัฐเนี่ยนะครับเออไม่ คือเจรจาการค้าอยู่ก็จริงแต่ว่าไม่ค่อยจะทำตัวให้มันได้เปรียบเลยจีนก็พูดประมาณนี้แล้วก็ก็เลยกลายเป็นว่าเขาก็เลยหยิบนะครับมาตรการของการหลายๆอย่างมาโจมตีสหรัฐไม่ว่าจะเป็นการเก็บค่าธรรมเนียมเรือขนส่งนะครับการที่สั่งไปตรวจสอบการผูกขาดบริษัท Qualcomm นะครับแล้วก็ประกาศคุมการส่งออกแร่ rare earth นะครับซึ่งจริงๆอ่ะก่อนหน้านี้ที่เขาเวฟกันไปคุยกันไปเนี่ยนะฮะจีนก็บอกเขาจะไม่ทำอะไรพวกนี้แต่ว่าอยู่ดีวันประมาณช่วงกลางสัปดาห์ก็อยู่ในมาประกาศเลยบอกว่าเนี่ยคุณสหรัฐ ทำไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่นะครับทรัมป์ก็บอกอ้าวไหนบอกเจรจาการค้าไงนะฮะทำไมทำกันมีทรัมป์ก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวขึ้นขึ้นภาษีจีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอบโต้นะครับก็เลยทำให้ตลาดหุ้นวันศุกร์ปั๊บก็ทุกคนก็เลยกลัวครับว่าเฮ้ย trade war กลับมาแล้วนะครับทุกอย่างแย่แล้วนะจะทะเลาะกันยกใหญ่แน่เลยตลาดหุ้นก็เลยถล่มลงไปนะครับก็ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่แปลกนิดหนึ่งนะครับผมที่ กำลังคุยคุยกันอยู่ดีๆนะครับผมแล้วก็นะครับกลับมาทะเลาะกันซะงั้นนะครับผมแต่จริงๆอ่ะนะครับถ้าถ้าถ้าใครเป็นใครตามนะครับมุมมอง Eastspring เราเนี่ยนะครับเราพูดไว้ตั้งแต่ต้นปีแล้วครับว่าตัวของคุณทรัมป์เนี่ยนะครับอย่าไปเชื่อใจแกมากนะฮะเรื่องของสงครามการค้าเนี่ยนะครับ วันนี้พูดไม่ดีตลาดหุ้นตกนะครับซื้อได้เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เปลี่ยนตลาดหุ้นก็ขึ้นไปขึ้นไปสักพักทรัมป์ก็กลัวจะขึ้นเกินไปก็มาพูดลบๆหน่อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็บวกใหม่นะครับก็เป็นแบบนี้ครับเพราะว่าแกแกเคยเป็นประธานาธิบดีมาแล้วเนาะรอบแรกเนี่ยมันก็มีภาพที่เคยเกิดขึ้นดูอย่างใน trade war รอบครั้งที่หนึ่งก็ได้ครับ ตอนปี สองพันสิบแปด การด้านขวาครับก็จะเห็นได้ว่า เอ่อที่ทะเลาะกับจีนเนี่ยมันก็ไม่ได้ทะเลาะตลอดนะสี่ปีแต่ว่าทะเลาะแล้วก็ดีแล้วก็ทะเลาะแล้วก็ดีแล้วก็ทะเลาะแล้วก็ดีไปเรื่อยๆนะครับผมก็เนี่ยดูตามสีก็ได้ครับสีแดงๆคือมีการประกาศใช้มาตรการอะไรสักอย่างที่มันเป็นเป็นพุ่นกำแพงภาษีทะเลาะกับจีนสีเขียวคือดีดีกันมีการผ่อนคลายนะครับก็จะเขียวแดงเขียวแดงแบบนี้สลับกันสุดท้ายแล้วกว่าที่จะ Final Deal นะครับแล้วก็ถ้าจำกันได้เนาะตอนทรัมป์ตอนนั้นคือ Final Deal ว่าโอเคจียอมจีนยอมที่จะสัญญาว่าเดี๋ยวจะซื้อของจากสหรัฐมากขึ้นอะไรประมาณนั้นใช้เวลาโหยาวเลยครับเริ่มทะเลาะกันครั้งแรกเนี่ยคือตอนประมาณปี สองพันสิบเจ็ด เมษายน สองพันสิบเจ็ด แล้วไปจบมกราปี สองพันยี่สิบ นู่นนะครับเพราะนั้นแล้วใช้เวลา สองถึงสาม ปีนะครับรอบนี้ก็สภาพเดียวกันครับทรัมป์เริ่มทะเลาะกับจีนเมษาปี สองสิบห้า เมษาเหมือนกันเลยครับตอนนั้นเมษาปี สิบเจ็ด ไปจบมกราสองสิบรอบนี้เมษาปี สองสิบห้า นะฮะแล้วก็ภาพเดียวกันเลยครับเดี๋ยวทะเลาะผ่อนผ่อนผันเก้าสิบวันทะเลาะใหม่นะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันครับก็สิ่งเราก็ถ้าถามในมุมมอง Eastspring เราก็ไม่ได้ไม่ได้คาดหวังครับว่า การที่สหรัฐกับจีนเขาจะดีกัน ได้เร็วๆก็อาจจะมีการบวกบวกลบๆสลับกันไปนะครับผมแล้วก็นักลงทุนก็กระจายพอร์ตการลงทุนให้ดีแล้วก็อย่าไปคาดหวังครับว่ามันจะจบนะฮะก็รับความผันผวนก็จัดพอร์ตให้ดีๆครับผมผสมนะครับสินทรัพย์ที่มันเป็นลักษณะของ defensive เข้าไปเพิ่มในพอร์ตนะครับก็อย่างที่เราแนะนำก็ไม่ว่าจะเป็นแบบโครงสร้างพื้นฐานนะครับหรือว่าพวก ตราตราสารหนี้โลกนะครับหรือว่าจะเป็น multi asset นะครับที่ลงทุนสินทรัพย์รวมๆพวกนี้ก็จะเป็นธีมที่เราแนะนำในช่วงนี้ให้ balance เข้าไปในพอร์ตนะครับล่าสุดครับ เมื่อวานนี้เลยนะครับก็ทรัมป์แกออกมาพูดครับว่า อย่าไปกังวลเรื่องจีนมาก <coughs> นะครับที่ตั้งภาษีไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับเดี๋ยวก็เออก็ถ้าคุณสีจินผิงเนี่ยเขาเขาคุยกันได้นะฮะเดี๋ยวผมก็ยกเลิกให้เองนะครับก็อ่ะนี้ก็เดี๋ยวมาดูครับก็เดี๋ยวตลาดหุ้นก็คงเป็นภาพที่บวกกลับขึ้นมาแล้วฮะที่ลบไปวันศุกร์ครับเพราะทรัมป์แกบอกแล้วว่าไม่ต้องกังวลนะครับก็เป็นซะอย่างนี้นะฮะแล้วก็เราก็คิดว่าก็จัดพอร์ตให้ให้ให้มันกระจายการลงทุนที่ดีก็จะเป็นคำแนะนำที่เราให้ไว้กับประเด็นนี้แล้วก็อย่าไปกังวลกับเรื่องของ trade war มากครับแล้วก็ใช้คำว่าทำใจแล้วกันกับความผันผวนที่มันน่าจะเกิดขึ้นนะครับอ่ะก็น่าจะครบถ้วนครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับรายการ You Need to Know วันนี้นะครับสำหรับกองทุนแนะนำครับสัปดาห์นี้เราก็อาจจะแนะนำเป็นกองที่มันเป็น defensive แล้วกันนะฮะให้สำหรับนักลงทุนที่อาจจะมีความกังวลครับแต่อย่างที่บอกครับว่าความผันผวนมันมีอยู่แล้วครับไม่ต้องกังวลมากแต่ว่าจัดพอร์ตให้มันมีที่มัน defensive เพิ่มขึ้นครับก็ที่เราแนะนำในสัปดาห์นี้ก็จะมีอย่าง อี เอส จี Income ครับก็จะเป็นกองทุนตราสารหนี้โลกนะครับ อี เอส G Infra นะฮะเป็นลักษณะของหุ้นโครงสร้างพื้นฐานโรงไฟฟ้านะครับอ่าพวกนี้นะครับโรงไฟฟ้าโรงน้ำนะครับพวกนี้ก็ทางด่วนทางด่วนก็จะค่อนข้างจะ defensive สุดท้าย อี เอส Gold นะก็จะเป็นตัวของทองคำก็มีติดไว้ในพอร์ตได้บ้างครับเล็กๆน้อยๆเนาะนะฮะเราก็เชื่อว่าทองคำมันมันช่วยในสถานการณ์ที่คนกังวลช่วงนี้ได้แต่ด้วยราคาที่มันแพงแล้วแพงแพงไปเยอะหน่อยก็มีไว้สักประมาณไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันก็จะแนะนำประมาณนี้นะครับอ่ะก็น่าจะครบถ้วนสำหรับรายการวันนี้ผมและทีมงานขอลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ